สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แอมบาจะมาทดลองผลไม้ค่ะ ว่าอันไหนจะจมนะคะ
โอเค
ชื่อเด็กหญิงนานิชาอนุบาลชื่อเล่นชื่อน้องอันปันนะคะ
เลขที่ค่ะ
18นะคะเรามาดูกันนะคะ
อยู่ โอเค พี่อันปันมีผลไม้อะไรบ้างเอ่ย นี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ
ใช่ แล้วมะนาว
มะนาวแล้วก็
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
นี่อะไรนะ
ลิ้นจี่ค่ะมีแหลมๆด้วยใช่ไหม
ลิ้นจี่ แหลมๆมันจะเจ็บๆนะคะหนังสือตรงไม้ตรงนี้นะคะจะมาให้
อันนี้พี่อันปันคิดว่าจมหรือลอยคะ
น่าจะจม
อ่ะ น่าจะจมไหนลอง
สองอันนี้
สองอันนี้น่าจะจมใช่ไหมคะ
ใช่สองอันนี้มันน่าจะลอยลอยดูอันนี้กันต่อค่ะ
จมหรือลอย โอ
จ้ม
จมค่ะ
อันนี้จะจมหรือว่าลอยกันดูกัน
ว้าจม อันนี้อะไรคะมะนาว
มะนาว
จมหรือลอยคะ
ลอย
ลอยค่ะ แอปเปิลพี่อันปันทายดูสิคะว่าจะจมหรือลอย
ลอยนะคะ
ลอยใช่ไหมคะ
พี่ปันดูมาแล้วค่ะ
ว้าดูคลิปมาแล้วด้วย อ่ะไหนลองดูสิ ว้าว ลอยจริงๆด้วยค่ะพี่อันปันเก่งมาก
ที่ทำแบบนี้มันจะไปไกลๆนะคะ
โอเค พี่อันปันลองตอบน้าเอหน่อยสิคะว่าทำไมผลไม้ถึงจมลงไปคะ
แล้ว อ๋อเพราะน้ำหนักมันจะที่อะไรมันจะเล็กนิดเดียวมันจะน้ำหนักมันจะน้อยลงค่ะ
อ๋อ เพราะว่าถ้าจมลงไปแสดงว่ามันมีน้ำหนักเยอะกว่าน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าไหนลอยแสดงว่ามีน้ำหนักเบา เบากว่าน้ำถูกต้องไหมคะ
มะนาวไม่เห็นจมเลยค่ะ
มะนาวไม่จมนะคะ
นี่ค่ะ
มะนาวอันนี้นั่น มะนาวอันนี้อาจจะเบาเพราะว่ามีน้ำอยู่ข้างในน้อย
ในนี้มีน้ำนิดนึง
โอเค วันนี้ก็จบการทดลองแค่นี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่พรุ่งนี้ไม่ทำไปดูถ้ำ
ไปซื้อแตงโม
ไปซื้อแตง
หันมาดูกล้องด้วยสิคะ บ๊ายบาย
มาลองกินแอป